นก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  นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมีวายกังวลให้หม่นหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไรคอนสนิทคู่เคียงคลอง ไปไป หลงไหลไม้ปองคนปราณี
ไปไหน
ไล่เก้าอี้ไปขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม เดี๋ยวลองเพลงฝรั่งให้ฟังเด้อนะ
ดวงใจดวงนี้ ช้ำมาครั้งหนึ่ง
We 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 got the hungry man's blues.
มันปิดไฟตรงไหนเหรอ
You be hungry too if you in this band. Don't you think that how our music is grand? We got the hungry man's blues.
ยังไม่ได้เอาฝาหม้อไปเลยร้องเพลงเลยเนี่ยงานยังไม่เสร็จเลย
You you eaten
อันนี้ของใคร
now.
ของหนูนี่
มันก็มาเบรกอีก อารมณ์เสียไปเลย <laughs> You eat now, all of you.
คือว่า
We like to eat with you too.
เอาทำไมไหลเล่น จัง
That why we got the high blues.
ร้อน อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
That why we got the high blues.
เราก็รื้อบ้านแล้วก็ร้องเพลงเลย
อันนี้ฉันก็ไม่ค่อยจะจะอะไรก็ได้เอาบันเทิงนะแกคิดว่าบันเทิงบันเทิงบันเทิงทำคอนเทนต์
คือ หนูจะไปหาฝามาปิดฝาฝาหม้อปลาดุก ฝาหม้ออยู่ไหนบอกไม่ต้องเดิน
อยู่ใน ข้างล่าง
เนี่ยเหรอ ไม่เนี่ยเหรอ
ในในในซ้ายซ้าย แล้วมองเข้าไป มองเข้าไปหม้อใหญ่ อยู่ข้างล่างหม้อใหญ่
มันก็มีฝาใหญ่
อยู่ข้างล่างอ่ะไง อยู่ข้างล่างหม้อใหญ่นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เออบ้านใครบ้านมันเนาะบ้านใครบ้านมัน
อีกหน่อยเดี๋ยวจะมีตัวอะไรมารบกวน
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่าอ่าฮะ เนาะ อันนี้ก็คือเป็นความความสุขที่
ที่
ที่ที่ที่
ขอถอดหมวกเลย
เอ่อที่เรามีโอกาส จะบอกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึง
ร้องเพลงคิดถึงบ้านสักเพลงเนาะ
เอา โอ้โหผมหนูเสียทรงหมดเลย
ตัดผมใหม่แก บางคนก็ตัดผมใหม่ ช่างทำผมไปเลย
มันมันโดนเผือก
จากกันไปคิดถึงจังเลย ก็ไม่ร้องหรอกไม่อยากคิดถึง เพราะว่าตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วมีคนไม่ต้องไปคิดถึงใครหรอกคนคิดถึงคนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไปคิดถึงไปถึงคิดถึงไกลไม่ได้กินนะแกเอ้ย จริงๆไปคิดถึงไกลเนี่ยอดอดรับประทาน <laughs> ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เฮายังอยู่เคยแคลนจากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนไม่จำต้องพลากบ้านมา ร่อนเร่พเนจรไป เหมือนนกไพรไหลพงพนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรือตั้งเก แรกๆก็กลัวเลยลายเงาไม้ขึ้นอ้อละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกวเปล โอเปลน้อยคือเรือตั้งเกให้แม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรง แม่บอกใครมาหรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมากเถิดนะมาเป็นค่าแรง ทะเลละมันทมไม่เต็มมันคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่งคนจนแล้วก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
จะถอดเกียร์
อยากมีเรือสักลำจะขอคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องรำนาวาให้ปลาอิจฉา
เวลาคลื่นแรง
เวลาคลื่นแร งไปไหนล่ะมันมันมาเข้าเฟรมหน่อย
โหหนูไม่จะไปหาหวีผมก็ไม่มีอะไรก็ไม่สวย
ทะเลละมันสมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่งคนจนละก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็งไปไหนล่ะมามามา
เดี๋ยวกำลังสวยอยู่
<laughs> อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามมาทั่วคนงามคนงาม ที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉา เวลาคลื่นแรงมารอรอตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณครูคุณครู
ทำกับข้าวเสร็จแล้วโอ้โห แล้วจะให้มาเต้นร้องเพลงนี่คงจะหาอารมณ์นั้นยากอะนะ
ทะเลละมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่
หนูขอเป็นเป็นคนนั่งดูแล้วกันนะ
งคนกลแล้วก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
โอ้โหรักตัวเองไม่ได้
อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิด
เดี๋ยวหนูกินโชว์แล้วกันพี่ร้องโชว์
จะแต่ง อยากมาจักหน่อยด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าวิญญาณเข้าสิงนะเนี่ย ถ้าพี่ได้ร้องเพลงแล้วพี่แบบยาวเนี่ย
<laughs> จ้าก็ขอให้มีความสุข ขอบคุณมากคุณครูเพนคุณครู YouTube นะครูออก็ entertain เนาะอันนี้ก็ มาทำอาหารให้กินประทับใจมากก็เลยขอบคุณด้วยเสียงเพลง
หนูทานข้าวได้ยังคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะพี่ยังไม่ได้หยุด <laughs> อ้าวหยุดเนาะหยุดเนาะคนน่ารัก
หยุดพีซ แต่ว่าเดี๋ยวต่อคลิปใหม่
ขอบคุณมากจ้ะ
ต่อต่อกันคลิปใหม่นะคะ
จ้ารักนะ
คลิปทานอาหารจ้ะ
รักจ้ะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ได้จัดสวยหรอกแต่ว่า แต่